สวัสดีจ้าทุกคน เลิกเรียนแล้วจ้าวันนี้ วันนี้เดินขึ้นทางลัดตรงนี้จ้าทุกคน ไม่เดินไปตรงปลายต้นทางจ้ะ ขึ้นทางลัดตรงนี้เลย ใกล้ดี แต่ก็ต้องเดินระวังหน่อยหนึ่งจ้ะทุกคน ทางมันชัน ขึ้นมาถึงตรงนี้ละ นู่นจ้ะทุกคน นู่นต้นทาง ถ้าจะเดินไปตรง ถ้าไม่ขึ้นมาตรงทางลาดก็ต้องเดินไปขึ้นตรงนู่นจ้ะ ขึ้นตรงนี้แหละใกล้ดีเนาะ โดยลุงเขาเอาเลยลูกกรวดลูกรังเนี่ยมันถมถนนที่มันเป็นหลุมนะจ๊ะทุกคน วันนี้จะทอดตับหมูกินกับข้าวจ้ะทุกคน หมักหมูไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แช่ตู้เย็นไว้ พอเลิกเรียนมาก็เอาออกมาทอดจ้ะทุกคน ทอดตับหมูเสร็จแล้วก็ทำต้มยำปลาแซลมอนดาจ้ะทุกคน วันนี้เลิกเรียนเร็ว เลิก 11:30 มีเวลาก็เลยมาทำต้มยำปลาแซลมอนดา พรุ่งนี้ก็จะได้อุ่นกินได้จ้ะทุกคน และอันนี้จ้ะทุกคนขาดไม่ได้เลย น้ำพริกปลาป่น น้ำพริกปลาฉลาด โคราชบ้านเองจ้ะ กินได้ทุกวัน ขาดไม่ได้เลยน้ำพริก ใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็นี่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาลงไปอีกจ้ะทุกคน แล้วก็บีบมะนาวใส่ เนี่ย บีบมะนาวใส่ ชอบกินเปรี้ยวๆจ้ะทุกคน ทีนี้ฉันก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปจ้ะ น้ำต้ม น้ำร้อนต้มจ้ะทุกคน เห็นไหม ร้อนเลยเนี่ย <laughs> อย่างนัวเลยทีนี้ทุกคน ดู น้ำพริกปลาฉลาด น้ำพริกปลาป่นจ้ะ โคราชบ้านเองเนี่ย นัวเลย ชอบซาวข้าวกินจ้ะทุกคน จ้ะทุกคน กินข้าวด้วยกันจ้ะ ตับหมูก็ทอดเสร็จแล้ว ต้มปลาก็เสร็จแล้ว กินได้เลยจ้ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากดอก มีแต่ผักแตงกับผักกาดจ้ะทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ กินคนเดียว ข้างนอกหน้าต่างนู่นก็ทั้งหิมะทั้งฝนจ้ะ ตกลงมา ข้าวก็สุกแล้วนี่ กินได้แล้วจ้ะทุกคน ข้าวกำลังร้อนๆเด้อจ้าทุกคน มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า กินข้าวเสร็จก็จะได้ทำการบ้านอ่านหนังสืออีกจ้าทุกคน กินข้าวกับผักจิ้มน้ำพริกจ้าทุกคน อยู่เมืองนอกก็กินข้าวกับน้ำพริกนี่แหละ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า กินข้าวกับน้ำพริก ฉันกินข้าวเที่ยงก็ที่นี่ บ้านเองก็จะกินข้าวเย็นกันเนาะ ตอนนี้ก็จะ 5 โมงแล้ววะบ้านเอง กินข้าวเย็นกันแหละ กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำการบ้านต่อทุกคน วันนี้ทำเขียนเกี่ยวกับเรื่องนิยายแฟนตาซีอะไรนี่แหละจ้ะทุกคน ดูหิมะฝนตกลงมาพร้อมกันทุกคน